คนดูดิมันเป็นไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆมันก็ให้ออกอ่ะ บอกไอ จี เอ็ม มาด้วยเด้อ บอกให้ จี เอ็ม มันนาแก้ไขเกมใหม่แม่งพัฒนาเกมไม่มีเลย เนี่ยเป็นที่อะไรของมันก็ไม่รู้ มึงพัฒนาเกมอะไรของมึงเนี่ย มึงพัฒนาเกมแบบนี้บางครั้งมึงอาจจะโดนสังหารก็ได้ ถ้ามีคนจะสังหารมัน กูขอให้มีคนสังหารมันให้มันตายไปเลยแม่งไม่รู้ไม่ต้องไปขุดไปเกิด เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มาดูว่าเราเล่น Free Fire Max จะได้ไหมแต่ Free Fire Max เราโหลดอยู่ อันนี้ Free Fire ธรรมดา เดี๋ยวกูจะรอดูนะ กูให้เวลาเดือนหนึ่งมึงไปหาพัฒนาเกม วิเจอหมาขาวดู หมาขาวดู ก็ช่างมัน นี่ มึงไปหาพัฒนาเกมใหม่เด้อ ก็เป็นหลายครั้งแล้วแบบนี้แม่งไม่แฟร์เลย แล้วมันก็จะกลับมาได้เหมือนเดิม เราคอยดู ลูกอย่าอย่า sorry sorry you know you know you know หยุด you know you know อย่าไปยุ่งกับมัน you know มัน man you know อย่าไปยุ่งกับหมาพันธุ์ฝรั่ง หมาเราเห่าออกเลย หมาพันธุ์ฝรั่งค่ะ คือเราเกลียดเจ้าของหมาหมาพันธุ์ฝรั่งมาก ดูดิ เวลาเปลี่ยนตัวละครมันก็เปลี่ยนไม่ได้ดูดิ มึงเป็นที่อะไรคือไอ จี เอ็ม มึงทำเกมอะไรแบบไหน เนี่ย เนี่ย เข้าไปตรงไหนก็ไม่ได้ เพราะว่ากว่าไม่ได้แล้ว ว่าไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วแบบนี้ กูว่ามึงไปพัฒนาเกมใหม่เถอะกูว่ามึงไปพัฒนาใหม่เถอะเกม เป็นเหี้ยอะไรของมันนะ
Protect those you love.
เป็นหาอะไรอี ไอ จี เอ็ม ฮะ ไอเด็กข้างใคร มึงมาพัฒนาเกมเลย แล้วไอเด็กข้างใคร มาพัฒนาเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ติดบั๊กด้วย เป็นแบบนี้ตลอดเดี๋ยวก็เดี๋ยวคนอื่นเล่นไปไปมามามันก็ติดบั๊กด้วยไม่รู้ว่าทำบั๊กหาแม่มึงอะ แล้วโลกนี้มีวงบีบไหมมึงสร้าง สร้าง free fire มาให้มีวงบีบอะ มึงเป็นคนควบคุมยังไงวะ ควบคุมไม่ได้เรื่อง กูว่าแบบกูว่า กูว่า ไอ จี เอ็ม กูว่ามึงมาแก้ไขเถอะ แต่กูก็เล่นไม่ได้